สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ HPD Racing เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการติดตั้งค้ำโช้คหน้ารุ่นใหม่นะครับของ Civic FB Boy นะครับ มีวิธีการติดตั้งยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะแนะนำการติดตั้งนะครับ การรื้อถอดก็ต้องไปดูเองนะครับ มันไม่ยากครับ อย่างแรกเราก็ต้องถอด ที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็เปิดฝาครอบนะครับ คล้ายกับเวลาเราจะเปลี่ยนโช้คครับ ให้เห็นรู ทั้งหมดนะครับ มันจะได้ถอดน็อตเบ้าโช้คออกนะครับ ฝั่งละสามตัวนะครับ ถ้าใครอยากดูวิธีการรื้อแผงจิ้งหรีดหรือว่าอุปกรณ์ส่วนควบก็ให้ไปดูอีกคลิปนะครับ ในในช่องก็จะมีไว้อยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เราถอดน็อต ที่ยึดเบ้าโช้คนะครับ จะเป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ โช้คธรรมดาหรือว่าโช้คแต่งสตัดก็เบอร์เดียวกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ถอดน็อตออกนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เราจะทำทีละฝั่งก็ได้นะครับ ตัวนี้แนะนำให้ใช้เป็นเป็นบล็อกนะครับ จะง่าย ถ้าประแจเนี่ย อาจจะขันยากนะครับ หรือขันไม่ได้นะครับ ต้องเป็นบล็อกเท่านั้นนะครับ ถ้าประแจก็เป็นประแจแหวนนะครับ มันจะได้ทำง่ายนะครับ แต่แนะนำให้ใช้บล็อกนะครับ มันจะ ง่ายนะครับ เพราะว่าจะต้อง สวมเข้าไปในรูของฐานเบ้าโช้คนะครับ ตัวฐานของการ ค้ำโช้คนะครับ มันจะเป็น มันจะเป็นรูครับ แล้วก็น็อตก็จะใส่ด้านบนนะครับ เราจะใส่ น็อตลงไปแล้วก็ขันนะครับ การใส่ก็ให้เปิดแผ่นยางนั้นออกก่อนนะครับ ที่ ที่ตัวปรับโช้คครับ มันจะมีแผ่นยางปิดให้เปิดออก ให้ให้ใส่แบบนี้เลยนะครับ เอาเงี้ยงตรงนั้นนะใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ขั้นตอนนี้ให้ระวังสาย ยาง น้ำปัดน้ำฝนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะไปทับนะครับ ให้จัดดีๆนะ แล้วก็พอเข้ารูเสร็จแล้วก็ใส่น็อตไปก่อนนะครับ ก็น็อตตัวนี้ก็ ขันเข้าไปสัก สามสี่ เกลียวก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องขันแน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่บาร์ก่อน ถ้าขันแน่นอ่ะ มันจะดึงนะครับ มีหลายคนทำไป นำไปติดตั้งเองนะครับ ก็เหมือนเหมือนว่าเขาขันไปก่อนนะครับ ถ้าขันฐานปุ๊บ แล้วทีนี้เวลามาใส่บาร์เนี่ย มันจะใส่ยากนะครับ ก็ให้ทำตามขั้นตอนที่ผมแนะนำไปเนาะ มันเป็นขั้นตอนที่ ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ ก็จะเห็นว่าเวลาเราใส่น็อตเข้าไปแล้วอ่ะ เราก็จะขันเข้าไปก่อนนะครับ แต่ไม่แน่นนะครับ ให้น็อตมันเข้าไป ใน ในเกลียวของ ไอตัวเบ้าโช้คอะครับ มันจะมีอยู่ฝั่งละสามตัว ในการใส่น็อตเนี่ย ขั้นตอนนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ ไม่ให้น็อตมัน หล่นนะครับ ถ้ามันหล่นเนี่ย มันจะไปติดอยู่ใน แผ่นที่เป็นรางน้ำฝนอยู่ด้านในครับ เป็นเหล็ก แล้วทีนี้มันจะเอาออกยากนะครับ โอเค ด้านฝั่งคนขับนะครับ ถ้าเป็นมองไปจากด้านหน้าก็จะเป็นซ้ายมือ เราใส่ฐานเรียบร้อยละ แล้วก็จะกลับมาขัน อีกด้านหนึ่งครับ ด้านด้านขวามือ ก็ตามในคลิปเลยนะครับ ที่ทำงานก็ ขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยจะทำให้อย่างละเอียดนะครับ แต่การรื้อ อุปกรณ์อย่างเช่นที่ปัดน้ำฝนอะไรแบบนี้ ผมก็ รื้อไปก่อนแล้วนะ เพราะว่า เราถ่ายคลิปเป็นตั้งกล้องถ่ายเนาะ มันก็ จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็เลยจะตัดในส่วนนั้นออกไปนะครับ ถ้าใครอยากดูวิธีการรื้อก็ให้กลับไปดูคลิปก่อนๆหน้าครับ จะมีสอนทำรุ่นนี้อยู่ แต่ว่าเป็นค้ำรุ่นเก่า ตัวนี้เป็นค้ำรุ่นใหม่นะครับ ได้สวยงามด้วยครับ โอเค แล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ เอาเอาเงี้ยงนั้นอะเสียบเข้าไปในรูก่อนนะครับ มันจะได้ใส่ง่ายเนาะ หลังจากที่ใส่แล้วก็ให้เอาน็อตมาใส่นะครับ ก็เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งครับ เห็นไหม โยกดูฐานมันขยับได้นะครับ ก็ใส่บาร์ไป แล้วก็ใส่น็อตนะครับ น็อตตัวนี้นะครับ เวลาเราจะขันเนี่ย ให้ใช้พวก จระบีครับ ทาตรงเกลียวไปก่อนนะครับ เพื่อป้องกันน็อตเสียนะครับ มันเป็นน็อตสแตนเลสเนาะ เน้นสวยงามนะครับ มันจะแข็งแรงสู้เหล็กไม่ได้นะครับ เราก็ใส่จระบีตรงหัวน็อตนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันน็อตอะ ป้องกันการเสียหายจาก จากการขันแน่นได้นะครับ แต่ตัวนี้เราใช้ประแจแหวนขันปกตินะครับ พอตึงๆมือก็พอไม่ต้องแน่นมากนะครับ โอเค หลังจากที่เราประกอบบาร์เสร็จนะครับ ให้ใช้ประแจแหวนนะครับ แล้วก็ เป็น ตัวหมุนตามเนี่ย ตัวจับการหมุนตามเนี่ย บางรุ่นก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ บางรุ่นก็เป็นเบอร์สิบสามเนาะ แต่ไม่ได้มีผลนะครับ เราก็แค่มีเครื่องมือในการทำงานติดตั้งแค่นั้นก็จบนะครับผม โอเค ตัวนี้ขันให้มัน ประคองไปก่อนนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขันแน่นทีหลัง ขันเป็นเหมือนขันจัด alignment นะครับ จัดช่องว่างแกปซ้ายขวาให้มันเท่ากันแค่นั้นนะครับ แล้วหลังจากที่ เราขันตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็จะไปขัน ตรงน็อตเบ้าโช้คครับ ฝั่งละสามตัวให้แน่นนะครับ ฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหานะครับ จะเห็นว่าถ้าเราใช้บล็อกครับ ลูกบล็อกอ่ะมันค่อนข้างจะทำงานง่ายนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปให้มันแน่นนะครับ เดี๋ยวก็จะมีประแจปอนอัดอีกทีครับ ถ้าเราทำที่ร้านทำก็จะเป็นแบบนั้นครับ แต่ถ้าลูกค้าก็ใช้มือขันปกติก็ได้ครับ ให้ตึงๆมือแล้วก็ดึงเข้าแน่นนิดหน่อยครับ ก็ได้ละ ตัวนี้มันมีโอกาสที่จะหลุดยากนะ เพราะว่าน้ำหนักรถทั้งคันนะครับ จะกดลงเบ้าโชคนะครับ มันจะไม่หลุด แต่เราต้องขันแน่นทุกตัวนะครับ ถ้าไม่แน่นอาจจะมีเสียงได้นะครับ ค่าที่ใช้ขันนะครับ ตรงนี้ เราจะขันอยู่ที่ สามสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ของเบ้าโชคนะครับ ก็ใช้เป็นลูกบล็อกขันไปก่อนนะครับ ให้มันแน่นในระดับหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราใช้ปอนขันอีกทีหนึ่ง จะเห็นว่ารุ่นนี้ไม่ต้องถอดแผงจิ้งหรีดออกนะครับ แค่เปิดแผ่นปิดซ้ายขวานะครับ ตรงที่เราจะสามารถถอดน็อตเบ้าโชคออกได้นะครับ แล้วซ้ายขวามันจะมีรูอยู่นะครับ ให้เราใช้ไขควงแบนงัดออกนะครับ มันก็ออกเลยนะครับ โอเค เท่านี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ไล่ขันน็อตให้แน่นทุกตัวแค่นั้นก็จบนะครับ ก็ติดตั้งประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ยากครับรุ่นนี้ แต่ถ้าจะยากก็คือไม่มีประแจที่เป็นลูกบล็อกครับ มันจะยาก ถ้าใช้แหวนขันนี่อาจจะใช้เวลานานครับ โอเค ก็จะเห็นว่าผมอาจจะใช้เป็นตัวประแจปอนนะ อัดทีนะครับ เพื่อให้มันแน่นทุกตัวนะครับ เราเน้นมาตรฐานนะครับ แต่ถ้าทำเองก็สังเกตจากการขันออกนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะประมาณนั้น แค่นี้ก็เสร็จนะครับ ก็ไล่ประกอบกลับตามเดิมนะครับ ตัวที่บอกว่าตัวบาร์น่ะเมื่อกี้เราขันยังไม่แน่นนะครับ ก็ใช้ประแจแหวนธรรมดาครับ ขันให้มันแน่นนิดนึงนะครับ ให้แหวนมันแนบแค่นั้นก็จบ เราไม่ได้ขันแน่นมากนะครับ สองตัวนี้ซ้ายขวาเนี่ย ก็ไปขันอีกฝั่งหนึ่งให้มันแน่นนะครับ ก็ดูว่าเราดึงประมาณแค่นั้นแหละนะครับ ดึงดึงให้มันตึงๆมือก็พอจบนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ ก็เหลือประกอบเข้าตามเดิมเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีรูอยู่ของมันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องปาด ไม่ต้องตัด ไม่ต้องเจาะอะไรสักอย่างเลยนะครับ เป็นของตรงรุ่นนะครับ โดยรวมก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็จะใส่แผ่นปิด จะเป็นแบบนั้นนะครับ มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ ต้องระวังนิดนึงนะครับ กิ๊บล็อกมันอาจจะหักได้นะ เพราะว่า มันเก่าแล้วครับ รถค่อนข้างจะอายุเยอะครับ พลาสติกมันก็จะกรอบ นะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็ประกอบแบบนั้นแหละครับ โอเค คือกดเข้ามันก็เข้าล็อก แล้วก็ฝาเนี่ย มันจะมีสองฝั่งนะครับ ก็เข้าไปปิดเหมือนเดิมนะครับ ที่เราถอดออกเมื่อกี้ ทั้งสองฝั่งนะครับ หลังจากที่ปิดฝาก็เอาที่ปัดน้ำฝนมาใส่นะครับ สังเกตดีๆนะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวยาวนะครับ จะอยู่ด้านคนขับนะครับ แล้วก็ตัวสั้นจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จำดีๆนะครับ เวลาถอด โอเค แค่นั้นนะครับ ตัวปัดน้ำฝนก็จะเป็นบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ที่ใช้ขันออก โอเค เราต้องกดตรงสปริงนิดนึงนะครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ เห็นไหม มืออีกด้านนึงจะกดตรงสปริงนะครับ เพื่อให้ขันน็อตง่ายเนาะ โอเค เราก็จะทำให้ดูแค่นี้นะครับ อันนี้ก็คือเสร็จนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม